ไปไหนจ๊ะ
ให้อาหารเต่าค่ะ
โอเคค่ะ ไปจ้ะ จัดไปค่ะ สงกรานต์จะให้อาหารเต่าค่ะทุกคน ดูสิ ว้าว เต่าทั้งนั้นเลยค่ะ ว้าว เต่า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 สงกรานต์จัดเลยลูก จัดเลย จัดเลยจ้า ระวัง อ๋อ ให้เป็นยังไงอย่างนี้เหรอ
เก่งเลย อย่างนี้ไปเลย
นี่ ปึ๊บ นี่ อาหารเต่า สงกรานต์ให้อาหารเต่าค่ะ ไหนตรงไหน <laughs> เต็มไปหมดเลยนะ
นี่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  อันนี้ครับ
สงกรานต์ให้อาหารเต่าครับ <laughs> ไม่เอาแต่ใบจะเอาแต่ใบให้เต่าแล้วลูก
นี่ด้วยครับ นะ
<laughs> จะเอาใบน้อยให้ เต็มไปหมดเลย
เฮ้ยเต่าตัวนั้นกำลังสะอาดยังไม่มี
ไหน เออ ไม่มีตะไคร่เกาะ แสดงว่ามันไม่ได้ลงไปให้ ตะไคร่กินเนาะ
จะไข่กิน
ดูมันกิน โอเคค่ะ